คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จตุตถฌาน หรือจตุตถสมาบัติ จตุตถะแปลว่าที่สี่ จตุตถฌาน จึงแปลว่าฌานที่สี่ ฌานที่สี่นี้มีอารมณ์สองเหมือนฌานสาม แต่ผิดกันที่ฌานสามมีสุขกับเอกัคคตา สำหรับฌานที่สี่นี้ ตัดความสุขออกเสีย เหลือแต่เอกัคคตา และเติมอุเบกขาเข้ามาแทน ฉะนั้นอารมณ์ของฌานสี่จึงมีอารมณ์ผิดแผกจากฌานสามตรงที่ตัดความสุขออกไป และเพิ่มการวางเฉยเข้ามาแทนที่ อาการของฌานสี่เมื่อปฏิบัติถึงฌานสี่เมื่อนักปฏิบัติปฏิบัติถึงมีอาการดังนี้ 1. จะไม่ปรากฏลมหายใจเหมือนสภาพฌานอื่นๆ เพราะลมละเอียดจนไม่ปรากฏว่ามีลมหายใจ ในวิสุทธิมรรคท่านว่าลมหายใจไม่มีเลย แต่บางอาจารย์ท่านว่าลมหายใจนั้นมี แต่ลมหายใจละเอียดจนไม่มีความรู้สึกว่าหายใจ ตามในวิสุทธิมรรคท่านกล่าวถึงคนไม่มีลมหายใจไว้สี่จำพวกด้วยกันคือ 1. คนตาย 2. คนดำน้ำ 3. เด็กในครรภ์มารดา 4. ท่านที่เข้าฌานสี่ รวมความว่าข้อสังเกตที่สังเกตได้ชัดเจนในฌานสี่ที่เข้าถึงก็คือ ไม่ปรากฏว่ามีลมหายใจ การที่ฌานสี่เมื่อเข้าถึงแล้ว และขณะที่ทรงอยู่ในระดับของฌานสี่ไม่ปรากฏว่ามีลมหายใจนี้เป็นความจริง มีนักปฏิบัติหลายท่านที่พบเข้าแบบนี้ ถึงกับร้องเอะอะโวยวายบอกว่าไม่เอาแล้ว เพราะเกรงว่าจะตาย เพราะไม่มีลมหายใจ บางรายที่อารมณ์สติสมบูรณ์หน่อย ก็ถึงกับค้นคว้าควานหาลมหายใจ เมื่ออารมณ์จิตตกลงระดับต่ำกว่าฌานที่สี่ ในที่สุดก็พบลมหายใจที่ปรากฏอยู่กับปลายจมูกนั่นเอง 2. อารมณ์จิตเมื่อเข้าสู่ระดับฌานสี่จะมีอารมณ์สงัดเงียบจากอารมณ์ภายนอกจริงๆ ดับเสียงคือไม่ได้ยินเสียง ดับสุขดับทุกข์ทางกายเสียจนหมดสิ้น มีอารมณ์โพลงสว่างไสวเกินกว่าฌานอื่นใด มีอารมณ์สงัดเงียบไม่เกี่ยวข้องด้วยร่างกายเลย กายจะสุขจะทุกข์ มดจะกิน ริ้นจะกัด อันตรายใดๆจะเกิด จิตในระหว่างตั้งอยู่สมาธิที่มีกำลังระดับฌานสี่จะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เพราะฌานนี้กายกับจิตแยกกันเด็ดขาดจริงๆ ไม่สนใจข้องแวะกันเลย ดังจะเห็นในเรื่องของลมหายใจ ความจริงร่างกายนี้จำเป็นมากในเรื่องหายใจ เพราะลมหายใจเป็นพลังสำคัญของร่างกาย พลังอื่นใดหมดไป แต่อัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจยังปรากฏ ที่เรียกกันตามภาษาธรรมว่า ผัสสาหารยังมีอยู่ ร่างกายก็ยังไม่สลายตัว ถ้าลมหายใจที่เรียกว่าผัสสาหารหยุดเมื่อไร เมื่อนั้นก็ถึงอวสานของการทรงอยู่ของร่างกาย ฉะนั้นผลการปฏิบัติที่เข้าถึงระดับฌานสี่จึงจัดว่าลมหายใจยังคงมีตามปกติ ที่ไม่รู้ว่าหายใจก็เพราะว่าจิตแยกออกจากกายอย่างเด็ดขาด โดยไม่รับรู้อาการของร่างกายเลย อาการที่จิตแยกจากร่างกาย เพื่อให้เข้าใจชัดว่าจิตแยกออกจากร่างกายได้จริงเพียงใด เมื่อท่านเจริญสมาธิถึงฌานสี่จนคล่องแคล่วชำนิชำนาญดีแล้ว ให้ท่านเข้าสู่ฌานสี่แล้วถอยจิตออกมาหยุดอยู่เพียงอุปจารฌาน แล้วอธิษฐานว่าขอร่างกายนี้จงเป็นโพรงและกายอีกกายหนึ่งจงปรากฏ แล้วเข้าฌานสี่ใหม่ ออกจากฌานสี่มาหยุดอยู่เพียงอุปจารฌาน ท่านจะเห็นกายเป็นโพรงใหญ่ มีกายของเราเองปรากฏขึ้นภายในกายเดิมอีกกายหนึ่ง ที่ท่านเรียกในมหาสติปัฏฐานว่า กายในกายจะบังคับให้กายในกายท่องเที่ยวไปในร่างกายทุกส่วน แม้แต่เส้นประสาทเล็กๆ กายในกายก็จะไปได้สะดวกสบายเหมือนเดินในถ้ำใหญ่ๆ ต่อไปจะบังคับกายใหม่นี้ออกไปสู่พิภพใดๆก็ไปได้ตามประสงค์ ที่ท่านเรียกว่ามโนมยิทธิ แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจนั่นเอง พลังของฌานสี่มีพลังมากอย่างนี้ ท่านที่ได้ฌานสี่แล้ว ท่านจะฝึกวิชาสามอภิญญาหกหรือปฏิสัมภิทาญาณก็ทำได้ทั้งนั้น เพราะวิชาการที่จะฝึกต่อไปนั้น ก็ใช้พลังจิตระดับฌานสี่นั่นเอง จะแตกต่างกันอยู่บ้าง ก็เพียงอาการในการเคลื่อนไปเท่านั้น ส่วนอารมณ์ที่จะใช้ก็ใช้เพียงฌานสี่ซึ่งเป็นของที่มีอยู่แล้ว เปรียบเสมือนนักเพาะกำลังกาย ถ้ามีกำลังกายสมบูรณ์แล้ว จะทำอะไรก็ทำได้ เพราะกำลังพอ จะมีสะดุดบ้าง ก็ตรงเปลี่ยนแนวปฏิบัติใหม่ จะยุ่งใจบ้างในระยะต้น พอเข้าใจเสียแล้วก็ทำได้คล่อง เพราะกำลังพอ ท่านที่ได้ฌานสี่แล้วก็เช่นเดียวกัน เพราะงานส่วนอภิญญาหรือวิชาสามก็ใช้พลังจิตเพียงฌานสี่เท่านั้น ท่านที่ได้ฌานสี่จึงเป็นผู้มีโอกาสจะทำได้โดยตรง เสี้ยนหนามของฌานสี่ เสี้ยนหนามหรือศัตรูตัวสำคัญของฌานสี่ก็คือลมหายใจ เพราะถ้าปรากฏว่ามีลมหายใจปรากฏเมื่อเข้าฌานสี่ก็จงทราบเถิดว่าจิตของท่านมีสมาธิต่ำกว่าฌานสี่แล้ว จงอย่าสนใจกับลมหายใจเลยเป็นอันขาด อานิสงส์ของฌานสี่ 1. ท่านที่ทรงฌานสี่ไว้ได้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ จะมีอารมณ์แช่มชื่นตลอดวันเวลา จะแก้ปัญหาของตนเองได้อย่างอัศจรรย์ 2. ท่านที่ได้ฌานสี่สามารถจะทรงวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณได้ ถ้าท่านต้องการ 3. ท่านที่ได้ฌานสี่สามารถจะเอาฌานสี่เป็นกำลังของวิปัสสนาญาณชำระกิเลสให้หมดสิ้นไป อย่างช้าภายใน7 ปี อย่างกลางภายใน7 เดือน อย่างเร็วภายใน7 วัน 4. หากท่านไม่เจริญวิปัสสนา ท่านทรงฌานสี่ไว้มิให้เสื่อม ขณะตายในระหว่างฌาน ท่านจะได้ไปเกิดในพรหมโลกสองชั้นคือ ชั้นที่10และชั้นที่11รูปสมาบัติหรือรูปฌาน ฌานหรือสมาบัติที่กล่าวมาแล้วทั้งสี่อย่างนี้ ท่านเรียกว่ารูปฌานหรือรูปสมาบัติ ถ้ายังไม่สำเร็จมรรคผลเพียงใด ท่านเรียกว่าโลกียสมาบัติหรือโลกียฌาน ถ้าเจริญวิปัสสนาญาณจนสำเร็จมรรคผลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านเรียกว่าโลกุตตระสมาบัติหรือโลกุตตระฌาน ศัพท์ว่าโลกุตตระตัดออกเป็นสองศัพท์ มีรูปเป็นโลกะและอุตตระ สนธิคือเอาโลกะกับอุตตระมาต่อกันเข้า เอาตัวอออกเสีย เอาสระอุผสมกับตัวกอ เป็นโลกุตตระ โลกะ แปลตามศัพท์ว่าโลก อุตตระ แปลว่าสูงกว่า รวมความว่าสูงกว่าโลก โลกุตตระ ท่านจึงแปลว่า สูงกว่าโลก โลกุตตระฌานแปลว่าฌานที่สูงกว่าโลก โลกุตตระสมาบัติแปลว่า สมาบัติที่สูงกว่าโลก หมายความว่ากรรมต่างๆที่โลกนิยมนั้น ท่านพวกนี้พ้นไปแล้ว แม้บาปกรรมที่ชาวโลกต้องเสวยผล ท่านที่ได้โลกุตตระ ท่านก็ไม่ต้องรับผลกรรมนั้นอีก เพราะกรรมของชาวโลกให้ผลท่านไม่ถึง ท่านจึงได้นามว่าโลกุตตระบุคคล รวมความว่าฌานประเภทที่กล่าวมาแล้วนั้นเป็นรูปฌาน เพราะมีรูปเป็นอารมณ์ เรียกตามชื่อสมาบัติว่า รูปสมาบัติสำหรับรูปฌานหรือรูปสมาบัตินั้น มีแยกออกไปอีกสี่อย่าง ดังจะกล่าวให้ทราบต่อไป